ตอนนี้นะคะ ไข่กำลังอยู่ในเล้าเป็ดค่ะ แต่ว่าแม่เป็ดของเรา หายไปไหนนะ เด็กๆช่วยมองสังเกตแม่เป็ดสิคะ เอ๊ะ แม่เป็ดแม่เป็ดอยู่ที่ไหนนะแม่เป็ดออกมากกไข่หน่อยค่ะ ในเช้าวันหนึ่งอากาศแจ่มใส แม่เป็ดกำลังนอนกกไข่อยู่ในเล้า กิบกิบกาบกาบกาบแกบแกบแม่เป็ดนอนแบบกกไข่กาบกาบ ไข่แตกทีละฟอง พวกโละลังนอนอยู่ในเล้า ตอนนี้ไข่ของเราแตก1ฟอง2ฟอง3ฟอง4ฟอง เอ๊ะ แต่ไข่ฟองสุดท้ายเด็กๆดูสิคะฟองที่5สีเหมือนกับลูกเป็ดตัวอื่นหรือเปล่าเอ่ย เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นกับลูกเป็ดตัวนี้นะ พี่ๆสี่ตัวเหลืองอ๋อยหมดเลยเอ๊ะแต่ทำไมเราถึงเป็นอย่างนี้ล่ะ พี่ๆทั้งสี่ตัวก็ยืนมองลูกเป็ด เอ๊ะ นั่นใช่เป็ดหรือเปล่าอ่ะ ทำไมตัวโต แล้วสีแปลกๆล่ะ ทำไมถึงมีขนสีเทานะ เอ๊ะ แม่เป็ดก็บอกว่าไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ขนสีไม่เหมือนกันแต่เขาก็คือลูกเป็ดเหมือนเรานะ ลูกเป็ดก็พากันไปเดินเล่น แม่เป็ดก็พาเป็ดไปเล่นตั้งเตค่ะกระโดดเล่นกันอย่างสนุกสนานแต่ลูกเป็ดสิคะ ลูกเป็ดสีเหลืองกลับวิ่งหนีลูกเป็ดขี้เหร่ค่ะไม่อยากให้ลูกเป็ดขี้เหร่เล่นด้วยเลย ลูกเป็ดขี้เหร่ก็ได้แต่วิ่งตามหาลูกเป็ดสีเหลือง พี่ๆอยู่ไหนจ๊ะพี่ๆอยู่ไหนจ๊ะอย่าวิ่งหนีฉันเลยนะ ฉันอยากมีเพื่อนเล่นด้วยพี่ๆเล่นกับฉันเถอะนะ ลูกเป็ดสีเหลืองก็บอกว่าไม่เอาอ่ะไม่เอาอ่ะฉันไม่เล่นกับเธอหรอกเพราะเธอน่ะมีสีที่แป ไปกับพวกฉันน่ะ ลูกเป็ดขี้เหร่ก็ได้แต่นั่งเศร้าน้อยใจ ร้องไห้ <laughs> ไม่มีใครเล่นกับฉันเลย <laughs> อย่างนั้นฉันไม่อยู่แล้วล่ะ ฉันหนีออกไปจากบ้านดีกว่า ฉันไปอยู่ที่อื่นก็ได้ และแล้ว ลูกเป็ดขี้เหร่ก็ตัดสินใจเดินออกจากบ้านไป ลูกเป็ดขี้เหร่ก็ไม่รู้ว่าจะไปอยู่ที่ไหน เดินซัดเซพเนจรไป ไปอยู่ใต้พุ่มไม้ใหญ่ ขณะที่ลูกเป็ดขี้เหร่กำลังเผลอหลับไป ก็มีฝูงหงส์ฝูงหนึ่งกำลังเล่นอยู่ใน บึงอย่างสนุกสนาน โอ้โห ฝูงหงส์กำลังเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานเลยเหรอเนี่ย โอ้สนุกจังเลย และทันใดนั้น ลูกเป็ดขี้เหร่ก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา โอ้โห นั่นมันฝูงหงส์นี่นา ทำไมสวยจังเลย ฉันแอบดูดีกว่า เอ๊ะ ดูท่าทางนะ สีก็ใกล้เคียงกับเรา เอ๊ะ ฉันก็สวยเหมือนเขานี่นา ไหนฉันยืนดูสิ ฉันลองยืดอกยืดคอตัวตรงตั้งดูสิ ดูสิว่าจะสง่าเหมือนหงส์หรือเปล่า ส่วนฝ่ายฝูงหงส์ก็บินเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน และแล้วแม่หงส์ก็ได้ไปบินไปเจอกับลูกเป็ดขี้เหร่เข้า แม่หงส์ก็ได้ทักทายกับลูกเป็ดขี้เหร่ว่า นี่แน่ๆเลย เธอคือไข่ฟองที่ห้าที่ฉันตามหาแน่ๆเลยล่ะ ลูกเป็ดขี้เหร่ก็บอก ไม่ใช่ไม่ใช่ ฉันคือเป็ด ส่วนแม่หงส์ก็บอกว่า ใช่ใช่ เธอต้องเป็นหงส์แน่ๆเลย ลูกเป็ดขี้เหร่ก็ยังบอกว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ ฉันคือลูกเป็ดขี้เหร่ ดูฉันสิ ปากก็ดำ ขนก็เทา ไม่เห็นเหมือนกับหงส์อย่างพวกเธอเลย แต่แม่หงส์บอกว่า น่า ฉันคิดว่าเธอต้องเป็นลูกเป็ดขี้เหร่แน่ๆเลย
เดี๋ยวเขาจะเป็นหงส์นะอย่าไป
ลูกเป็ดขี้เหร่ชักเริ่มไม่แน่ใจ แม่หงส์ก็เลยชวนลูกเป็ดขี้เหร่ชะโงกดูไปในบึง ถ้าเธอไม่เชื่อนะ เธอลองชะโงกหน้าดูในบึงน้ำสิ เธอเห็นไหม ว่าเธอน่ะมีรูปร่างเหมือนกับฉันเลย ดูท่าทางสง่าผ่าเผย สวยที่สุดเลยเห็นไหม ลูกเป็ดขี้เหร่เริ่มงง เอ๊ะ สรุปว่าฉันเป็นลูกเป็ดขี้เหร่หรือว่าเป็นหงส์กันแน่นะเนี่ย และแล้วลูกเป็ดขี้เหร่ก็สงสัยในตัวเองก็เลยชะโงกหน้ามองในน้ำอีกครั้ง แล้วก็ถอยหลังกลับมา แล้วลูกเป็ดขี้เหร่ก็จะโงกหน้ากลับไปอีกครั้ง อุ๊ย ฉันใช่ฝูงหงส์จริงๆเหรอเนี่ย ฉันเป็นหงส์เหรอเนี่ย และแล้ว แม่หงส์กับลูกหงส์ก็เลยบอกว่า ใช่ใช่พวกเธอน่ะ พวกเธอน่ะ ต้องใช่หงส์แน่ๆเลย ลูกเป็ดขี้เหร่เริ่มรู้สึกว่าตัวเองเหมือนกับฝูงหงส์เข้าไปทุกทีทุกที ก็เลยบอกว่า งั้นตกลง ฉันเป็นหงส์ก็ได้ แล้วลูกเป็ดขี้เหร่ แม่หงส์ก็พาฝูงหงส์เดิน กลับไปยังบ้านของตัวเองค่ะ ลูกเป็ดขี้เหร่ของเราตอนนี้ คิดว่าตัวเองได้เป็นฝูงหงส์แล้วแน่ๆเลย ก็เลยบินตามฝูงหงส์ไปด้วยค่ะ
เดี๋ยวห้องสมุดนะ
แล้วแม่หงส์ก็พาลูกหงส์กลับไปนอน เมื่อตื่นขึ้นมา ลูกเป็ดขี้เหร่ของเรา ก็กลายเป็นหงส์จริงๆแล้วค่ะเด็กๆ อุ๊ยแม่หงส์ก็เลยบอกว่า เห็นไหมเห็นไหม เธอต้องเป็นไข่ฟองที่5ที่เราตามหาอยู่แน่ๆเลย ลูกหงส์ทั้งหลายก็ต่างร้องชัยโย เธอเป็นหงส์เหมือนพวกเราจริงๆด้วย แล้วแม่หงส์ก็พาลูกหงส์ทั้งห้า ไปว่ายน้ำในบึงอย่างมีความสุข ขณะที่แม่หงส์ พาลูกหงส์ไปว่ายน้ำ แม่เป็ดก็พาลูกเป็ดออกมาว่ายน้ำในบึงเช่นเดียวกัน เอ๊ะ หงส์ตัวสุดท้ายนี่หน้าตาคล้ายๆเหมือนลูกเราเลยนะ เอ๊ะทำไมหงส์ตัวสุดท้ายหน้าตาเหมือนลูกเราเลยล่ะ แม่หงส์ก็เลยบอกว่า ไข่ฟองสุดท้ายที่เราตามหาน่ะ ก็คือลูกของเรานั่นเอง ขอบใจมากๆเลยนะ ที่เธอช่วยดูแลและฟักไข่ของลูกเราให้เติบโตขึ้นมาน่ะ แม่เป็ดก็บอกว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฉันยินดีจะฟักไข่ให้ และแล้ว แม่เป็ด แม่หงส์ ลูกเป็ดและลูกหงส์ต่างเล่นน้ำกันในบึงอย่างมีความสุขลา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  ลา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  และนิทานเรื่องนี้ก็จบลงอย่างมีความสุขค่ะเด็กๆสุดท้ายลูกเป็ดขี้เหร่กลายเป็นอะไรคะเด็กๆกลายเป็นอะไรนะคะ เอ๊ะแล้วตอนนี้ลูกเป็ดขี้เหร่ลูกเป็ดมีกี่ตัวคะเด็กๆช่วยกันนับสิคะ1 2 3 4และ ลูกเป็ดขี้เหร่มีกี่ตัวคะ4ตัวค่ะ เอ๊ะแล้วต่อไป ลูกเป็ดขี้เหร่ที่กลายเป็นหงส์มีกี่ตัวคะ ลูกเป็ดขี้เหร่ที่เป็นกลายเป็นหงส์มีกี่ตัวคะ1ตัว แล้วตอนนี้เด็กๆสังเกตลูกหงส์ค่ะลูกหงส์มีทั้งหมดกี่ตัวคะ5ตัว นับ1 2 3 4 5เด็กๆปรบมือให้หน่อยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำตัวละครกันนะคะ ตัวแรกลูกเป็ดขี้เหร่ใครเอ่ย
สวัสดีค่ะ เป็นลูกเป็ดขี้เหร่ค่ะ คุณครูอะไรคะ คุณครูเบียร์อนุบาล2ห้อง4ค่ะ
น้องเป๊ปค่ะ
น้องบอสครับ ลินค่ะแสดงเป็นลูกเป็ดค่ะ ลิลลี่ค่ะแสดงเป็นลูกเป็ดค่ะ
ใครเอ่ยเป็นแม่เป็ดครับก้า ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ
น้องเป้เป้ค่ะแสดงเป็นหงส์ค่ะ น้องพันธุ์หงส์ สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องเอแสดงเป็นหงส์ค่ะ
ชื่อน้องเจนนิสค่ะ
หงส์
ชื่อน้องต้นกล้าครับแสดงเป็น หง คุณครูตูนนะคะ แสดงเป็นแม่หงส์ค่ะ
และที่ลืมไม่ได้เลยขอขอบคุณคุณครูออนและคุณครูโตนะคะ ที่เล่นดนตรีให้เรานะคะ